มาดูความ ของคนพม่านะครับที่ รุมกระทืบ ไรเดอร์นะครับเนาะ อยากจะกร่าง แต่ว่า ไม่รู้กาลเทศะนะครับเนาะ อยากตีคนนี้ ตีไม่รู้เรื่องนะครับเนาะ เลยตีผิดคนนะครับ นี่แหละคือความ สร้างความเดือดร้อน ให้คนที่เขาเป็นคนดีนะครับ ให้เขาเดือดร้อนด้วยนะครับเนาะ มาดูคลิปนี้นะครับเนาะ เนื่องจากว่า ออกมาขอโทษ สัญญาว่าจะไม่ทำนะครับ แต่มีพม่าอีกหนึ่งตัวนะครับ โทรขู่ คนไทยนะครับเนาะ อยากเดี่ยวกับคนไทยนะครับเนาะ หลังจากที่ตำรวจจับไปแล้วเนาะ ตำรวจก็ถามว่าจะทำอีกไหม แต่เขาพูดว่าไม่ทำแล้วครับเนาะ ออกมาขอโทษใหญ่เลยนะครับ แต่ ไม่จบนะครับเนาะ โทรมาท้าทาย คนไทยนะครับ อยากเดี่ยวกับคนไทยนะครับ อ่ะ ไปดูคลิปเลยครับพี่
โอเค
โอเค အခုကျွန်တော်လုပ်ရပ်အတွက်ကျွန်တော်နောင်တရပါတယ်။အားလုံးလည်းအားနာပါတယ်။ထိုင်းလူမျိုးတွေအားလုံးလည်းကျွန်တော်တောင်းပန်ပါတယ်။ขอโทษนะครับ
พูดอีกที ขอโทษนะครับ ชัดๆ เลย
တောင်းပန်ပါတယ်ကို ကတိလေးပြောတယ်။
ขอโทษนะครับ
อยู่ไหน
กูก็อยู่ประชาอุทิศ ไม่ แล้วมึงมาถ่ายแม่กูตายนี่มึงเขาเรียกว่าขอความยุติธรรมเหรอ
กูไม่เดี่ยวนะ กูไม่ใช่โน้ตอุดม
เออ กูก็ไม่เดี่ยว กูคนเดียวเนี่ยแหละ
ก็คืออยากให้บอกเพื่อนๆ ว่าอย่าหนีกันเลย อย่าหนีอีกเลย ถ้าเห็นข่าวนี้ ถ้าเห็นว่า ผู้ใหญ่คำสั่งมาเมื่อไหร่ ให้รับบ้าง เรามาหา
อ่ะ นี่แหละนะครับ พี่ๆ ทุกคนนะครับเนาะ คนสี่ห้าคนนะครับ มาสร้างความเดือดร้อน ให้คน เป็นร้อยเป็นพันนะครับ ที่ทำงานอยู่ประเทศไทยนะครับเนาะ ก็มีชาวพม่าหลายๆ คนนะครับ ที่ ขอโอกาสและก็ออกมาขอโทษแทนคนที่ทำความผิดนะครับเนาะ แต่ไอ้พวกนี้ไม่สำนึกนะครับ ไม่มีสามัญสำนึกนะครับ ที่จะเคารพกฎหมายเขา แล้วก็เคารพคนไทยนะครับเนาะ คือเรามาทำงานที่บ้านเขานะครับ ก็ ลองนึกดูนะครับเนาะ ถ้าไม่มีประเทศไทย พวกเอ็งจะมีวันนี้ไหมนะครับ หรือว่าพวกมึงจะมีวันนี้ไหมนะครับเนาะ เรื่องที่ไม่ควรทำมึงก็ทำนะครับ เผื่อ ให้คน 100 คน 1,000 คนมาเดือดร้อนกับพวกมึงนะครับเนาะ อันนี้กูพูดถึงคนพม่าบางกลุ่มนะครับเนาะ นะครับ ที่ชอบก่อเรื่องแบบนี้นะครับเนาะ ถ้าพม่าคนไหนมันชอบดู YouTube หรือว่าเห็นกูนะครับเนาะ มึงดูไว้นะครับ ที่พวกมึงทำกับประเทศไทยและไม่เคารพกฎหมายของประเทศไทยนะครับเนาะ พวกมึงมันสมควรโดนนะครับ นะ มันสมควรออกจากประเทศเขาไป เผื่อให้คนดีๆเข้ามานะครับ คือพวกมึงไม่มีประโยชน์หรอก มึงจะพูดว่าประเทศไทย พวกมึงสร้าง พวกมึงสร้างนะครับ เขาจ้างมึงนะครับ นะ มึงกลับไปดูบ้านพวกมึงเองนะ ถ้าพวกมึงไม่มีประเทศไทย มึงจะหาที่ไหน ไปที่ไหนได้นะครับ นอกจากมึงจะอยู่ประเทศไทย มึงถึงจะมีเงินใช้ มึงถึงจะดูแลครอบครัวพวกมึงได้นะครับ เนี่ยนะครับ ที่ผมเห็นข่าวนะครับเนาะ ข่าวนี้ดังมากนะครับเนาะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะครับอยากทราบรายละเอียดก็เข้าไปดูนะครับ ที่ช่องโหนกระแสนะครับ เพราะว่าบ่าวภูไม่สามารถเอาออกมานำเสนอ หรือว่าเอามารีแอคชั่นได้นะครับเนาะ เพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์นะครับ ถ้าพี่ๆคนไหนอยากดูรายละเอียดนะครับ เกี่ยวกับไอ้พวกนี้ พวกพี่พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ รายการโหนกระแส แล้วก็จะเห็นนะครับเนาะ กลุ่มพม่าที่รุมกระทืบไรเดอร์หรือว่าคนไทยนะครับ นะ เขามีคนดีเยอะแยะนะครับ ที่ต้องการนะครับ แต่ไอ้พวกนี้มันมาสี่ห้าคนนะครับ สี่ห้าคนนะ มาก่อความเดือดร้อนให้คน 100 คน 1,000 คนเดือดร้อนนะครับเนาะ ที่มีคลิปอยู่นะครับเนาะ มีผู้หญิงนะครับ ชาวพม่านะครับ ออกมาขอโทษนะ บอกว่าอย่าทำแบบนี้เลย เรามาอาศัยบ้านเขาอยู่ เรามาทำมาหากิน ส่งตังกลับบ้าน ไม่ควรทำแบบนี้ อันนี้ก็ถูกนะครับเนาะ ก็เห็นใจคนที่เขาดีนะครับเนาะ แต่ไอ้พวกนี้มันไม่มีสามัญสำนึกเลยนะครับเนาะ นะ เพราะว่ามันว่ามันเก่งนะครับ มันว่ามันสู้คนไทยได้นะครับเนาะ โดนคนไทยเอาคนไปตามหามันประมาณ 200 กว่าคนนะครับ ถ้าเป็นผมนี่ นอนไม่หลับ กินข้าวไม่ได้แน่นอนนะครับเนาะ นะครับ มาอยู่ประเทศเขาก็ต้องเคารพคนไทยนะครับเนาะ ไม่ว่าเขาจะดีเขาจะเลวยังไง ก็เคารพเขานะครับ อีกอย่างเขาก็ไม่มาทำให้เราเดือดร้อนนะครับเนาะ ถ้าแบบว่า คนไทยหาเรื่องเราก่อนนะครับเนาะ อันนี้เราก็ไม่สู้นะ เราก็ต้องเจรจาเผื่อให้เขาใจเย็นหรือว่า คิดได้นะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าแบบว่า คนดีคนไม่ดีนะครับเนาะ เราก็ต้องเคารพเขานะครับ ถ้ามีประเทศไทยไม่มีบ้านเขา เราจะอาศัยที่ไหนนะครับ เพราะต่างประเทศเราก็ไม่เป็นภาษาอังกฤษ ไม่เป็นภาษาญี่ปุ่น ไม่เป็นภาษาจีนนะครับ มีแต่พี่น้องประเทศไทยนะครับ ที่ให้โอกาสเราเนาะ เพราะว่าเราสื่อสารกันรู้เรื่องนะครับ นี่แหละนะครับ และคนไทยเขาไม่เคยเอาเปรียบ และไม่เคยใช้เราเหมือนควายนะครับ ไม่เคยใช้เราเหมือนควาย จำไว้นะครับ คนไทยไม่เคยเอาเปรียบ คนไทยมีแต่รักเรา มีแต่ให้โอกาสเรานะครับ เหมือนผมนี่แต่ก่อนมาเนาะ เจอเจ๊คนที่ดีๆนะครับ เยอะแยะนะครับ ไม่เคยด่า ไม่เคยมองเราว่าเป็นขี้ข้านะครับ มีแต่ให้โอกาสแล้วก็ฝึกตัวเองนะครับ เผื่อไม่ได้อยู่ที่เขาแล้วไปอยู่ที่อื่น จะได้ทำเป็น เขาจะพูดอย่างนี้นะครับ อาชีพที่ประเทศไทยเขาให้เรียนรู้นะครับ เผื่อเอาไปใช้ที่บ้านหรือเอาไปใช้ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ นี่แหละคือนิสัยของคนไทย มึงทำไปเลย มึงทำอะไรเป็นมึงก็ทำไปนะ เอ็งทำอะไรเป็นเอ็งก็ทำไปเลย ทำเป็นหมดทุกอย่างก็ยิ่งดีนะครับ เผื่อมึงจะเอาไปใช้ที่บ้านมึง หรือว่ามึงออกจากกูไปมีงานใหม่ มึงจะได้ไม่ฝึก หรือว่าไปเรียนใหม่ มึงเป็นที่นี่ไปมึงก็ง่าย เขาจะบอกแบบนี้เลยนะครับ นี่แหละคือนิสัยของคนไทยที่ผมชอบ ที่อยากอยู่ประเทศไทยนะครับ คือเขาไม่เคยมองว่ามึงทำงานเยี่ยงควายนะ มึงทำงานเยี่ยงงัวนะ มึงทำงานเยี่ยงหมานะ ใช้มันเยี่ยงหมานะ ไม่เคยนะครับเนาะ ไม่เคยเจอแบบนี้นะครับเนาะ บ่าวภูนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะเอาคลิปผู้หญิงไว้ใต้คลิปนะครับเนาะ ถ้าพี่ๆคนไหนชอบก็ฝากคอมเมนต์เข้ามานะครับเนาะ ไม่ได้เจอกันนานนะครับเนาะ บ่าวภูก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ยังติดตามอยู่นะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวภูจะเอาคลิปผู้หญิงไว้ท้ายคลิปนะครับเนาะ กับสวัสดีครับ ปีใหม่นี้ ก็ขอให้พี่ๆทุกคน สุขภาพแข็งแรงนะครับเนาะก็ปีใหม่แล้วนะครับ ปี 2026 แล้วนะครับเนาะ บ่าวภูก็แวะมาทักทายนะครับ ไม่ได้ลงคลิปนานนะครับเนาะ ลงคลิปไปก็ ยังมีคนติดตามบ่าวภูมาดูบ่าวภูอยู่นะครับ 1,000-2,000 คนนะครับเนาะที่ยังมาดูบ่าวภูก็ขอบคุณนะครับพี่ๆทุกคนที่ยังติดตามสุขสันต์วันปีใหม่นะครับ Happy New Year นะครับเนาะ บ่าวภูก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ กราบสวัสดีครับ
ก็คืออยากให้บอกเพื่อนๆว่าอย่าหนีกันเลยอย่าหนีอีเลย ถ้าเห็นคราวนี้ถ้าเห็น ว่า ผู้ใหญ่คำสั่งมาเมื่อไหร่ให้รับบ้าง เรามาหาเงิน เราไม่ได้มาหาเรื่องคนอื่น อย่าบอกว่า ให้รักษา ที่ผู้ใหญ่บอกบ้างเพื่อนๆถ้ารักษาได้เพื่อนๆทำตามได้เหมือนที่ผู้ใหญ่บอก คนที่เหลือก็ไม่ดูร้อนคนที่เหลือก็ไม่ต้องไปไหนมาไหนเขาไม่ได้มองเราว่าตัวอะไร ตอนนี้เราสายตาคนไทยหรือสายตาใครเขาก็รังเกียจเราไปหมดแล้วถามว่าเสียใจไหม พูดไม่ออก เคยท้าทายกันความยิ้มแก่เราเราเห็นได้ว่าตอนนี้ คำที่เขามองเรามาก็คือไปไหนมาก็ไอ้ตาดาผู้นี้ไอ้ควายไอ้ควาย แต่เราทำให้คนไทยดูร้อนขอโทษ ถ้า คนไทยทำให้คนไทยไม่พอใจอะไรอย่างเนี้ย ขอโทษจริงๆ
ษอ่ะเนี่ย
น้องเขาขอโทษ
พี่ฟัง
น้องเขาขอโทษ คนไทยพี่น้องคนไทยทุกคนด้วยค่ะที่ทำให้ไม่สบายใจเกิดเรื่องแบบนี้เรื่องไม่ดีอะค่ะเขาก็รู้สึกผิดด้วยค่ะแล้วก็ขอโทษด้วยค่ะ ถึง ชาวพม่าทุกคนด้วยที่อยู่ในไทยอะค่ะไม่อยากให้เกิดเรื่อง เป็นเหมือนเขาค่ะไม่อยากให้ มีปัญหาไม่อยากให้ทำงานแล้วก็ทำมาหากิน แล้วให้อยู่แบบ
ตอนนี้เขารู้ใช่ไหมว่าเขาต้องถูกดำเนินคดี
เขารู้ค่ะเขารู้เขาทราบค่ะเขาก็
ด้วย
ยอมรับ
ผล
สิ่งที่เกิดผลทุกอย่างค่ะ
แล้วก็สัญญาได้ไหมว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้อีก
ဒီလိုမျိုးပြဿနာမဖြစ်တော့ဘူးဆိုတာကတိပေးနိုင်လားတဲ့
အားပေးနေတယ်
สัญญาค่ะที่ค่ะ
คือผมขอ
โอเค
โอเค အခုကျွန်တော်လုပ်ရတဲ့အတွက်ကျွန်တော်နောင်တရပါတယ်အားလုံးလည်းအားနာပါတယ်ထိုင်းလူမျိုးတွေအားလုံးလည်းကျွန်တော်တောင်းပန်ပါတယ်ขอโทษนะครับ
พูดอีกทีขอโทษนะครับชัดๆเลย
တောင်းပန်ပါတယ်ကိုပြပြလေးပြောတယ်
ขอโทษนะครับ
หามึงเนี่ย มึงอยู่ไหน
กูก็อยู่ประชาอุทิศไม่แล้วมึงมาถ่ายแม่กูตายนี่มึงเขาเรียกว่าขอความยุติธรรมเหรอ
กูไม่เดียวนะ กูไม่ใช่โน้ตอุดม
เออกูก็ไม่เดียวกูคนเดียวเนี่ยแหละ